คอมมี่พาวเวอร์แบงค์พาวเวอร์เกมค่ะเจอเกมน่าสนใจสามารถเปลี่ยนหัวต่อได้หลากหลายรอพัสมาร์ท่อนและแท็บเล็ตทุกรุ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นซัมซุงไอโฟนไอแพดและมีไอเลิฟอยู่ไหมครับย,ยังค่ะและเกมของเราในวันนี้ก็คือหลายหัวย่อมดีกว่าหัวเดียวค่ะบดกยากาศเป็นยังไงคะพี่จินเราก็จะให้คู่ซีของแต่ละทีมกระโดดหัวทีบนลูกโปเพื่อไปได้ข้อความหลลงมาจากลูกโป่งครับทั้งตัง้งทั้งนั้นเลย ซุงกาแล็กซีนตอ่อดมอยอดแล้วอันนี้อนี้เค่ท่ากันะเป็นรเสอกันค่ะคอมเตแบงแบตตอรี่สำรองมาตรฐานญี่ปุ่นโดยใช้ไส้แบตแท้ๆนะคะของญี่ปุ่นเลยทีเดียวพร้อมรับประก